สบายดีผู้กปกครองในร้านหน่อยมกทุกคนเมื่อนี้สาวคู่ตากจ๋ามาสอนหนังสือผ่านวิดีโอเ้ด้านในเย็นน้ำสาวคู่ตากเนาะสมุนี้เป็นสมุนวีซ่าภาษาลาวเนาะฮัดอ่านอ่านสาระเข่าเนาะอ่านสาระเขากอนจะเข้าสูว่าที่นสาวคู่จ๋าผ้าหลานสางบรรยากาศด้วยการของเพลงกอนเพลงหนีม่อว่าสบายดีเพื่อนเอ๋ยเนาะ ร้านหน่อยมาหองพอร้อมก็ซักผูตากและอ่าตัวมือไปพร้อมกันนอะกพวกร้านนอกดิ่มเลยนอสบายดีสบายดียดเพื่อนเอ๋ยยินดีที่ได้มาพบกันเฮามาเฮามาพบกันสุขสันต์สุขสันต์สบายดีเจเก่งหลายนอะกพวกร้านนอะก ข้ามะเขาสูบเทียนเขาเลยนอวีซาภาษาเล่าฮัดอ่านอ่านสาราข่าวนอวาสาคู่จะเอาสารามาผ้าร้านอ่านมึนี่มี่ยูฮกโตโ้เนาะผกร้านนอมี่ยูฮกโต้มี่ยูฮกโต้เนาเดี๋ยวจะมีสาราไหลตัวไหล,ไหลนอสะสาคู่จะหายร้านมาสังเกตน้ำสาคู่ไปผอบๆกันแหะสาคูจะอ่านแหยร้านฟั่งหนึ่งหาสองเทือกอนเนา ถ้ามาสังเกตหูปากที่หนึ่งผอมๆกันนะพวกหลานเนาะงหูปากที่หนึ่งเป็นสระอะสระอะสระอะหูปาที่สองแมนสระอ่ะสระอ่ะสระอ่ะหูที่สามแมนสระอิสระอิสระอิหูที่สี่แมนสระอี ส, i, สัลล uh, ัยสัลลัยตัวที่หาหูเอ่อสัลลึสัลอึสัลอึตัวที่ตัวที่หกเนาะหกผ่าที่หกสัลอึกสัลอึกสัลลึกทำมาอ่านอีกเทนึงเนาะสามคูจ้ะพาร้านอ่านอีกเทนึงสัลลักสัลลัก Salah A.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  Salah I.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  Salah sala U. Salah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  U. สาระอือหลานมดทุกคนอาน้ำสาวคู่ตาท่านอยู่บ่อและในสังเกตเบ,บิงหูผ่านน้ำสาวคู่ตาท่านอยู่บ่อถ้าห้าบ่าท่านข้ามาสังเกตอีกท่น,นึงนอกพอกหลานนอกตั้งใจเบิงและตั้งใจอาน้ำสาวคู่ตาเด้อสาระอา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  ซลาอิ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 ซลอลอลอึลอึลอึลอลอลอสมมุติาครูจะเียนสนกก่อนเนาะ เวลาผักห้านอยู่เพื่อนเว่าผักห้านนี่เวลาวางหาล้านไลเบริรงมีดีโอสาวคู่ที่ทรงหแล้วไหายล้านแอบอ่านแอบสังเกตเบิร์หูบผาบามีสาระตัวไรหาล,ล้านหน่อยทรงเป็นวีดีโอมาให้สาวคู่ได้เบริรงนั่งผกวร้านในเด้อมาล้านหน่อยคนใดนที่ได้มีความเอาใจใส่ในการเยี่ยนคางมีสาวคู่ขอ,ขอส้มเซยผักร้านเนาะ เก่งไหนเนานะแล,ล้วเวลาผูกหลานอยู่เพื่อนขอให้หลานเป็นเด็กข้ามหูของพ่อเม่ของไาเอ๋ยน้องอมดทุกคนสมออยุยเฮียนสมิต่กนบ๊ายบายสมงุงหนาคอยเจอกันไหม